รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชราจรูญสันติกุล
East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิตเพื่อเศรษฐกิจเพื่อชุมชน
บลจกรุงศรีสอบถามข้อมูลกองทุนรวม แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด
ไม่ว่าที่ไหนๆบนโลกก็มีปัญหาเรื่องน้ำทั้งนั้น สิงคโปร์ได้คิดค้นการผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเล เกาหลีใต้ใช้ระบบส่งน้ำผ่านอุโมงค์ไปยังพื้นที่ที่ขาดแคลน ฝรั่งเศสลดการสูญเสียปริมาณน้ำโดยใช้เทคโนโลยีควบคุมการไหลของน้ำอัตโนมัติ ถ้าคนไทยรับรู้ปัญหาของน้ำแล้วนำวิธีทั่วโลกมาปรับใช้ อาจเป็นหนทางช่วยแก้ปัญหาเรื่องน้ำอย่างยั่งยืน East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิตเพื่อเศรษฐกิจเพื่อชุมชน
ปลายปีจะลงทุนใน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ไว้ลดภาษีกองทุนไหนดีอ่ะ
ก็ลงกองทุนเดิมที่ซื้อปีที่แล้วไง
ผลตอบแทนดีเหรอ
เออไม่รู้สิ
อ้าว
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ของทุกที่ให้คุณลดภาษีเหมือนกัน แต่ให้ผลตอบแทนต่างกัน ก่อนลงทุนปีนี้ดูผลตอบแทนที่ผ่านมาและพิจารณาให้ดี แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ของบลจกรุงศรีให้คุณได้ลดภาษีพร้อมโอกาสรับผลตอบแทนที่ดี สอบถามข้อมูลกองทุนและโปรโมชั่นโทรบลจกรุงศรี ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือธนาคารกรุงศรีทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนลงทุน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลนะครับ พบกันทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาทางคลื่นความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
เอ่อวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องมาตรการการเตรียมพร้อมทางด้านการเงินของทางรัสเซียนะครับ
ค่ะ
ที่หลังจากที่ถูกเอ่อคว่ำบาตรหรือว่า โดนแซงชั่นจากทางด้านสหรัฐอเมริกาและโลกตะวันตกเนี่ยเราจะมาดูว่ารัสเซียเตรียมการอย่างไรนะครับในขณะที่อเมริกาเนี่ยเราจะเห็นว่าเขา จะตั้งรับทางด้านการเงินไปด้วยพร้อมๆกับมีเชิงรุกทางด้านการทหารไปในตัวด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ล่าสุดมาเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตนิดหนึ่งนะครับว่าสถานการณ์ทางด้านตลาดการตลาดเงินตลาดทุนของสหรัฐอเมริกาไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าดาวโจนส์เนี่ย ก็ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตกหนักนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าๆนะครับแล้วก็ตัวตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ
ค่ะ
ที่น่าสนใจคือว่าราคาน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ระดับ แปดสิบห้า เหรียญ ต่อบาร์เรลนะฮะซึ่งมี
ค่ะ
บทวิเคราะห์ออกมาน่าสนใจนะครับบอกว่าที่ราคาน้ำมันเนี่ยตกต่ำถึงขนาดนี้นะครับทั้งๆที่คือสวนทางกับหุ้นนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับไม่ไม่ใช่ช่วงเร็วๆวันนี้นะครับรวมทั้งราคาทองด้วยที่อยู่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เหรียญต่อออนซ์เนี่ยทั้งนี้เนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกามีข้อตกลงกับซาอุดิอาระเบียนี่ให้กด ราคาน้ำมันลงนะครับเพื่อให้รัสเซียนี่อ่วมนะฮะเพื่อให้รัสเซียเนี่ยไม่ต้องเกิน
ค่ะ
ดุลการค้าหรือว่าดุลบัญชีเดินสะพัดมากเพราะว่า ทางโลกตะวันตกกำลังถมถล่มค่าเงินรัสเซียอยู่ถล่มเงินรูเปิลอยู่นะครับทำให้
ค่ะ
รัสเซียที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะอวบนะครับอ่วมแต่ว่ารัสเซียยังคงยืนหยัดค่อนข้างที่จะดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดมานี้นะครับเมื่อช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาคุณรัชรา
ค่ะ
ตลาด ตลาดเนี่ยได้เห็นนะครับข้อตกลงซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยต้องมามามาดูกันใหม่นะครับว่ารัสเซียแล้วก็จีนขณะนี้เนี่ยตั้งรับโลกตะวันตกยังไงนะครับมีการ
ค่ะ
เซ็น สัญญา swap เงินกันค่าเงินกันรูเปิลกับหยวนกันนะครับ
ค่ะ
มูลค่าทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน ล้านนะครับซึ่งมีอายุสามปี
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ทั้งสองประเทศนะครับก็คือว่าให้จีนเนี่ยมีรูเบิล ในมือพอแล้วก็ให้รัสเซียมีหยวนพอในการที่จะทำมาค้าขายกันเนี่ยด้วยเงินตราของตัวเองโดยไม่ต้องใช้ดอลลาร์
ค่ะ ค่ะ เมื่อ
ไม่ต้องใช้ยูโร
เมื่อสักครู่นี้ถ้า
อืม
convert ออกมาเป็นหยวนเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์อ่ะล้านหยวนนะคะ แล้วก็ระยะเวลาของสัญญานี้รู้สึกจะ สาม ปีเป็น swap agreement
อืมครับเป็นข้อตกลงที่ น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าพูดง่ายๆว่าเป็นแผนตั้งรับของทางด้านรัสเซียแล้วก็ทางด้านจีนนะครับในกรณีที่เขาเนี่ยต้องการที่จะดัมดอลลาร์อยู่นะครับและข้อตกลงนี้เนี่ย
ค่ะ
เซ็นกันโดยที่นายกรัฐมนตรีของรัสเซียนายดิมิทรีเมดเวเดฟนะครับรวมทั้งนายกรัฐมนตรีของ จีนนะครับนายหลีเค่อเฉียงก็เป็นประธานนะครับดูนะครับการเซ็นสัญญาระหว่างผู้ว่าการธนาคารกลางทั้งสอง ได้ข่าวว่าคุณวัชราวันนี้ก็ไปสัมมนากันทางด้านเรื่องเงินหยวนไม่ใช่เหรอฮะ
อ๋อค่ะ
ว่าขณะนี้เนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังคงให้ความสนใจกับ เรื่องเงินหยวนอยู่นะครับโดยเราก็มี
ค่ะ
swap swap agreement นะครับก็คือทำ swap กันก็คือว่าให้ทางจีนก็มีบาทในมือแล้วก็ทางการไทยเราก็มีหยวนอยู่ในมือใช่ไหมครับมูลค่าประมาณเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
เจ็ดพัน ล้าน
อ๋อค่ะแต่อันนี้ปริมาณนี้ยังยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า
ยังไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยธนาคารกลางหลายแห่งเนี่ยก็มุ่งที่จะมีหยวนไว้อยู่ใน reserve พอสมควรของบ้านบ้านเรานี้รู้สึกจะมีโควต้าอยู่นะคะประมาณสักสามร้อยล้านเหรียญ
อืม
ที่ที่เป็นรูปของเงินหยวนแต่ตีค่าเป็นดอลลาร์แล้วก็ประมาณสามร้อยล้าน
อืม
ดอลลาร์นะคะ
ครับ ก็ยังไม่มากเท่าไหร่
ก็ยังไม่มากเท่าไหร่ใช่
นะครับ อืมแต่ว่าทางรัสเซียกับทางจีนเนี่ยดูเหมือนว่ากำลังจะตะลุยนะครับ
ค่ะ
การทำอย่างนี้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะเพิ่ม มูลค่าระหว่างสองประเทศกันนะครับเพราะว่ารัสเซียขณะนี้เนี่ยบอกได้คำเดียวนะครับต้องพึ่งพาจีนค่อนข้างที่มากนะครับในเรื่องทางด้านการเงินแล้วก็เรื่องทางด้านตลาดด้วยรวมทั้งมีการขายแก๊สนะครับมีการเซ็นสัญญาแก๊สนะครับมหึมาเลยนะครับเพื่อที่จะขายก๊าซธรรมชาติให้กับจีนในระยะเวลาสามสิบปีข้างหน้านะครับรวมทั้งการลงทุนท่อแก๊ส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะจากไซบีเรียลงมาจากทางด้านภาคตะวันออกของจีนเนี่ยของรัสเซียเนี่ยลงมาจีนด้วยนะครับเพราะว่าขณะนี้นะครับมูลค่าการค้าระหว่างรัสเซียกับจีนอยู่ที่ระหว่าง เก้าหมื่นล้านเหรียญและปีหน้าเนี่ยเขาคิดว่าจะให้เพิ่มไปเป็นหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งร้อยล้านเหรียญสหรัฐสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ภายในหกปีข้างหน้าเนี่ยก็จะ double เลยก็คือจะเพิ่มเป็นเท่าตัวเป็นสองร้อยล้านเหรียญทั้งนี้เนื่องจากว่ารัสเซียแล้วก็จีนรู้ตัวนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเริ่มจะถูก sanction จากโลกตะวันตกมากยิ่งขึ้นการค้าต่อไปอาจจะถูกชะงักกันนะครับไม่สามารถที่จะค้า ได้สะดวกเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเองต้องเตรียมแผนรองรับนะครับทั้ง
ค่ะ
การค้าแล้วก็ทางด้านการเงินครับ
ค่ะคือเมื่อเช้าที่จะลองเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะว่าที่ไปฟังสัมมนาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ ช่องทางที่จะลงทุนเนี่ยในรูปของ offshore หยวนปรากฏว่าตอนนี้เนี่ย
ใครเป็นคนจัดนะฮะใครเป็นคนจัดนะฮะรายละเอียดนิดนึง
รู้สึกจะแบงก์ชาติแบงก์ชาติกับ เอ่อ เอช เอส บี ซี เนี่ยเป็นคนจัดนะคะอ๋อมี
อืม
ไอ ซี บี ซี มาร่วมด้วยธนาคารใหญ่ที่สุด
ไอ ซีบีซี ของจีนใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะร่วมด้วยกันทีนี้ปรากฏว่า
ครับ
offshore หยวนตอนนี้เนี่ยหรือที่เขาเรียกกันว่า ไอ เอ็ม บี เนี่ย
อืม
ในแบงก์เนี่ยให้ความสนใจกันมากเลยโดยเฉพาะที่ตลาดฮ่องกงตอนนี้ก็บอกว่ามีการทำ
ครับ
swap agreement เนี่ยของหยวนเนี่ย ขึ้นมา popular เนี่ยทั่วโลกนะคะ
อืม
อันดับที่เจ็ดละ
โอ้ครับ
แล้วก็แล้วก็ปริมาณเท่าที่เขาเขาดูกันคร่าวๆก็มีประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไล่ตามดอลลาร์อยู่แต่ว่าทุกคนมองว่าแนวโน้มน่าจะมี มี outlook ที่ดีขึ้นสำหรับเงินหยวนของจีนเพราะว่าตอนนี้จีนเองก็เริ่มผ่อนคลายกฎระเบียบอะไรต่างๆแล้วก็ปล่อยให้เงินหยวนเนี่ยออกมา float ใน offshore ซึ่ง แบงค์เนี่ยสนใจที่จะไปทำ offshore มากกว่าที่จะเข้าไปในจีนเองเพราะว่าในจีนอาจจะมีกฎเกณฑ์อะไรที่มันมันยุ่งยากมากกว่าที่ทำ
ครับ
offshore ด้วยซ้ำไปแล้วปรากฏว่าตลาด
ครับ
offshore เนี่ยที่มีหยวนเนี่ยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้คล่องตัวเนี่ยมีอยู่สี่ตลาด
อืม
นะคะคือที่ฮ่องกงที่เป็น Financial Center ที่เรารู้จักกัน มีไต้หวัน
ครับ
นะคะแล้วก็มีที่ลอนดอน
ครับ
แล้วก็มีที่
อืม
สิงคโปร์
ครับ
นะคะ
อืมครับ
สี่ตลาดนี้เป็นตลาดใหญ่
ครับที่จริงแล้ววันนี้ผมก็อยากที่จะเห็นทางการไทยนะครับรัฐบาลไทยเนี่ยมุ่งหน้าในการที่จะทำข้อตกลงในเชิงนี้นะครับทำ
ค่ะ
บาทหยวนสวอปเนี่ยกับทางการจีนมากยิ่งขึ้นเพื่อให้สะท้อนกับ ปัจจัยพื้นฐานทางด้านการค้าระหว่างประเทศไทยกับจีนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยไทยค้ากับจีนรวมทั้งจีนค้ากับอาเซียนเนี่ยเป็นสัดส่วนค่อนข้างที่จะสูงนะครับค่อนข้างที่จะมากนะครับมากกว่า
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำไปนะครับเราค้ากับจีน เอ่อสักเท่าไหร่นะคุณวัชราผมจำตัวเลขไม่ได้สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ประมาณ เราเคยขึ้นไปถึงประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ลงมาเหลือประมาณสักสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าเกิด สิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เนี่ย เราก็สามารถที่ทำ swap บาทหยวน swap ได้ในสัดส่วนที่อย่างน้อยก็สะท้อนนะฮะไอ้ไอ้มูลค่าการค้าของเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือเอ่อก็คือว่าตัวเนี้ยอย่างใน เอ่อตะกร้าเงินของของบ้านเรานะครับถ้าเกิดมีร้อยส่วนนะครับที่เรามีดอลลาร์มียูโรมีทอง สามเปอร์เซ็นต์ มีเงินเอ่อเยนนะครับแล้วก็มีเงินของอาเซียนด้วยนะครับถ้าหากว่าเพิ่มสัดส่วนของหยวนขึ้นมา สักอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าก็น่าที่จะสะท้อนมูลค่าทางด้านการค้านะครับซึ่งซึ่งสะท้อนความเป็นจริงนะครับแต่ว่าขณะนี้ดูเหมือนว่าเงินหยวนยังยังคงมีบทบาทน้อยมากนะครับในการใช้ในการบริหารเงินทุนสำรองของประเทศของเราแต่ถ้าเกิดเราไปดูของเกาหลีเกาหลีใต้นะครับเขาบอกว่าผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ว่าสัดส่วนเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับธนาคารกลางของเกาหลีเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วนะครับที่จะเพิ่มการค้ากับจีนแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะรับโครงสร้างหรือว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านโครงสร้างการเงินใหม่ด้วยการถือหยวนมากขึ้นครับ
ค่ะ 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 ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยจีนเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาให้ความสำคัญกับตลาดเอเชียเนี่ยค่อนข้างมากเลยถ้าถ้าเราสังเกตดูว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
เรียกว่า นับเป็นสิบปีแล้วนะคะที่เขาพยายามจะเข้ามาโดยโดยเข้ามาในกติกาก่อนก็คือเข้าไป ร่วมกับอาเซียน plus ทรีก่อนใช่ไหมคะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเข้าไป
ครับ
contribute คือหมายถึงว่าสมทบเงินเนี่ยให้กับ เอ ดี บี เชื่อไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยจีนเนี่ยจ่ายเงินเข้าสมทบ
อืม
เอ ดี บี เนี่ยอาจจะมากกว่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำแต่ว่า
อืม
เอ ดี บี เนี่ยเป็นธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียเนี่ยนะคะ
อืม
เป็นธนาคารที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขา เหมือนกับว่ามีส่วนก่อตั้งแล้วก็
กองอยู่
ควบคุมการทำงานอยู่เพราะฉะนั้น จีนพยายามที่จะขอเข้าไปร่วมบริหารด้วยแล้วก็จริงๆทวงตำแหน่ง
อืม
ประธานของ เอ ดี บี ด้วยซ้ำแต่ว่า
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งมีสหรัฐเนี่ยหนุนหลังอยู่เนี่ยญี่ปุ่นไม่ยอม
โดนกันอยู่ กันอยู่
กันอยู่ไม่ยอม
ครับก็เป็นธรรมดาครับ
จีนจีนก็เลยหนีมาช่องทางไหนทราบไหมคะ เอ ไอ ไอ บี
ก็คือ
อาเซียน Invest Infrastructure Investment Bank
อืมอืมถูกต้องครับ
อันนี้แหละคือตัวที่กำลังเข้ามาเจาะเข้ามาใน กลุ่มอาเซียนโดยตรงเลย
ครับ เดี๋ยวจะขอย้อนกลับไปที่ทางด้านรัสเซียนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ที่เราบอกว่าทางรัสเซียกำลังเตรียมพร้อมตั้งรับมาตรการทางด้าน
ค่ะ
การเงินอย่างไรนะครับกับการบอยคอตและการ sanction จากโลกตะวันตกใช่ไหมครับที่เราคุยไปเรียบร้อยแล้วว่ารัสเซียเนี่ยเพิ่ม
ค่ะ
ปริมาณการ บริหารเงินหยวนอยู่ในพอร์ตของตัวเองนะครับซึ่งมันก็สะท้อนกับในประเทศอาเซียนเราก็เริ่มที่จะทำในลักษณะนี้และเมืองไทยก็พอดีนะครับก็มีการสัมมนาเพื่อเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินหยวน
ค่ะ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทาง ธนาคารของรัสเซียมีการเตรียมพร้อมทำงานกันอยู่ก็คือเรื่องการที่จะสร้างระบบ ข้อมูลในการโอนเงินนะครับซึ่งทางการเขาเรียกว่าระบบ SWIFT นะครับ
ค่ะ
SWIFT ก็คือระบบ ทางด้าน การเงินนะครับซึ่งดูแลทั้งระบบโลกเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราเนี่ยประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยถูกตัดขาดจากระบบ SWIFT เนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะทำธุรกรรมทางด้านการเงินระหว่างประเทศได้
มันเป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับการชำระเงินทั่วโลกเลยที่ทุกแบงก์เข้ามาเป็นสมาชิก
เหมือนอย่าง อ่า เป็นเป็น Data ระบบ อ่าเป็นระบบ ไอ ที เป็นระบบ
ค่ะ
Data ของ ของระบบการเงินเลยนะครับซึ่งขณะนี้ทางรัสเซียก็เกรงว่าอาจจะถูก sanction อาจจะถูก SWIFT sanction นะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเมื่อเร็วๆนี้ทาง SWIFT นะครับ ออกมายืนยันนะครับว่าไม่มี นโยบาย อะไรที่จะตัดขาดระบบแบงก์ของของรัสเซียออกจากระบบ SWIFT นะครับแต่ว่ารัสเซียก็ไม่วางใจนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าสหภาพยุโรปเนี่ย
ค่ะ
sanction รัสเซียหนักขึ้นหรือว่าอเมริกา
ค่ะ
sanction รัสเซียหนักขึ้นแล้วก็บีบ SWIFT นะครับ SWIFT ซึ่ง ชื่อเต็มๆนะครับชื่อว่า The Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication นะครับนี่คือ ชื่อเต็มนะครับชื่อย่อคือ SWIFT เนี่ยมี Headquarters หรือว่าสำนักงานใหญ่อยู่ที่บรัสเซลส์บรัสเซลส์ก็เป็นสำนักงานใหญ่ของสหภาพยุโรปด้วยเหมือนกันถ้าว่าสหภาพยุโรปเนี่ย
ค่ะ
sanction รัสเซียหนักๆเนี่ย SWIFT ก็คงคล้อยตามเพราะฉะนั้นเองทางรัสเซียตอนนี้ก็ต้องสร้างระบบ SWIFT ของตัวเองขึ้นมา
อืมค่ะ
ขณะนี้ในรัสเซียเขาบอกว่ามีระบบ SWIFT ของตัวเองนะครับสองระบบระบบหนึ่งเนี่ยธนาคารกลางของรัสเซียเนี่ยพัฒนาขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
อีกระบบหนึ่งคือระบบที่แบงก์เนี่ยทำขึ้นมาเองก็เป็นระบบ ไอ ที นะครับแล้วก็ขณะนี้เนี่ยแบงก์ที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียสองแบงก์นะครับชื่อว่า
ค่ะ
เอ่อ Sberbank S B E R B A N K Bank เนี่ยครับแล้วก็ วี ที บี นะครับก็คือ
ค่ะ
วี ที บี นะครับสองแบงก์เนี่ยก็กำลังพัฒนาระบบเนี่ยแล้วก็เพื่อที่จะโอนเงินทำธุรกรรมการเงินนะครับแล้วก็เก็บตัวเลขอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยระหว่างกันเลยโดยที่ไม่ต้องใช้ SWIFT ของ ของของบรัสเซลส์นะครับ และคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือ กรรมการผู้จัดการใหญ่ของ วี ที บี นะครับก็คืออังเดรคอสซินนะครับก็ออกมาบอกนะครับว่าขณะนี้ทางรัสเซียมีสองทางนะครับสองระบบที่จะทำถ้าเกิดใช้ระบบของธนาคารกลางของรัสเซียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
Central Bank Russian Central Bank เขาบอกค่อนข้างที่จะแพง
ค่ะ
เขาบอกพัฒนาเองดีกว่ามันก็ไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ยก็เลย
อืม
สร้างระบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ Interbank ด้วยกันนะเป็นระบบที่ทางแบงก์ของรัสเซียสามารถจะโอนเงินหรือว่าทำธุรกรรมทางด้านการเงินด้วยด้วยกันโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาโลกตะวันตกครับ
ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่า สวิฟที่รัสเซียกำลังจะสร้างขึ้นมาเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็น warning system ของรัสเซียเองก็ได้ เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียเนี่ยเจอการ sanction เข้าไป สามสี่ รอบเนี่ยสะบักสะบอมพอสมควร ตั้งแต่เรื่องของ จี ดี พี ที่เคยคาดว่าจะโต สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็เหลือแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดีที่ยังไม่ติดลบนะคะ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยรูเบิลเนี่ยมีปัญหามาตลอดในช่วงสองปีมานี้ ปีที่แล้วเนี่ย มีเงินไหลออกจากรัสเซียประมาณสัก หกหมื่น ล้านดอลลาร์
อืม
ปีนี้เนี่ยครึ่งปีแรกเนี่ย ตัวเลขมีการพูดถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ เพราะฉะนั้น
ครับ
เงินที่เป็น เงินทุนไหลออกอย่างรุนแรงแบบนี้ก็ทำให้ค่าเงินรูเบิลเนี่ยร่วงลง เพราะฉะนั้นจากต้นปีมาจนถึง กันยายนเนี่ย รูเบิลเนี่ยร่วงไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรัสเซียก็ต้องออกมา
อืม
protect เงินของตัวเอง ปรากฏว่าคุณทนงเชื่อไหมว่ารัสเซียเนี่ยใช้เงินไปเกือบ สองหมื่น ล้านเหรียญนะเพื่อที่จะ protect ค่าเงินดอลลาร์ค่าเงินรูเบิลเมื่อเทียบกับดอลลาร์
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่รัสเซียเนี่ย
อืม
เจอบทเรียนแบบนี้เขาก็เลยต้องมีระบบเรื่องของสวิฟบ้าง เรื่องของการหาสภาพคล่องสำหรับรัสเซียเองที่เตรียมเอาไว้ด้วย เพราะว่าถ้าเจอแบบนี้เข้าไปหนักๆเนี่ยรัสเซียก็มีปัญหาเรื่องการขาดสภาพคล่องทางการเงินเหมือนกัน
อืมครับ คุณวัชรามองคล้ายๆผมนะฮะว่าทางรัสเซียขณะนี้เนี่ยเตรียมพร้อมรับมือทางด้านการเงินอย่างเต็มที่นะครับก็โดยการสร้าง infrastructure ของตัวเองใช่ไหมครับเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่อง
ค่ะ
เพิ่มมูลค่าการค้ากับจีนมากยิ่งขึ้นเพิ่มหยวนมากยิ่งขึ้นแล้วก็หันมาพัฒนาระบบ ไอ ที ทางด้านการเงินนะฮะ
ค่ะ
Swift คือระบบมีระบบ Swift ของตัวเองและประการที่สำคัญที่สุดก็คือปกป้อง ค่าเงินของตัวเองอย่างไรรวมทั้งลดหนี้และก็ทิ้งดอลลาร์ไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีตัวเลขที่น่าสนใจนะครับว่าช่วงไตรมาสที่สาม ที่ผ่านมาเนี่ยทางรัสเซียมีการจ่ายหนี้ ในรูปของตราสารที่เป็นหนี้ต่างประเทศนะครับออกไป ห้าหมื่นสามพัน ล้านเหรียญครับคุณวัชรา
ค่ะ
ชั่วเดียวเลยฟันพัวเลยนะครับปูตินเนี่ยนะฮะผมว่าสั่งไปเลยเพื่อว่าจะได้ไม่เป็นภาระมากเพราะว่าขณะนี้เนี่ยทางรัสเซีย
ค่ะ อืม ค่ะ
ยังคงพอมีเงินอยู่ไม่ต้องการให้ไอ้ตราสารเหล่านี้หรือว่าภาระเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหากับรัสเซียภายในอนาคตนะครับคือรัสเซียบอกว่าเงินเงินที่เข้ามาในรัสเซียออกได้ก็ออกไป
ค่ะ อืม
รัสเซียไม่ง้อนะครับปล่อยให้ออกไปเลยนะครับแล้วรวมทั้ง
ค่ะ
เก็บเงินเอ่อเอ่อ เอ่อ รวมทั้งมีการขายดอลลาร์ออกไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางธนาคารกลางรัสเซียนะครับมีการขายดอลลาร์ออกไปประมาณ สองพัน ล้านเหรียญ
อืม <chuckles>
เพื่อที่จะพยุงค่ารูเบิลนะครับไม่ให้ไม่ให้ตกหนักแต่ที่สำคัญก็คือว่าโอ้โหรัสเซียเนี่ย
ค่ะ
ผมว่านะใจถึงมากเลยนะ
ค่ะ
ที่ยอมจ่ายหนี้ไปเลย ห้าหมื่นสามพัน ล้านภายในไตรมาสเดียว
อืม
คิดดูกันแล้วกันนะครับถ้าเกิดประเทศไทยต้องจ่ายหนี้ต่างประเทศขนาดนี้เนี่ยโอ้โหค่าเงินบาทจะเป็นอย่างไรคุณวัชรา
ค่ะ โหฮวบเลยอ่ะ
นึกภาพไม่ออกเลย
ค่ะ
นึกภาพไม่ออกเลยนะครับแต่ทางรัสเซียเนี่ยเตรียมพร้อมนะครับเพราะว่ารัสเซียรู้ดีว่าวิกฤตของยูเครนเนี่ยจะไม่จางไปง่ายๆมีข่าวว่ารัสเซียก็มีการ ขนถ่าย ย้ายนะครับขีปนาวุธนิวเคลียร์มาตั้งที่ไครเมียเรียบร้อยแล้วไครเมียคงจำได้นะครับเป็นแคว้นแคว้นหนึ่งเป็นเกาะที่อยู่ทางใต้ของยูเครนซึ่งทางรัสเซียเนี่ยผนวกเอาไว้นะครับเมื่อช่วงต้นปีนี้หลังจากที่เกิดวิกฤตยูเครนแล้วก็มีการลงประชามติประชาชนไครเมียแยกขอแยกออกจาก
ค่ะ ค่ะ
ยูเครนแล้วก็มาเข้าข้างกับรัสเซียเลยขณะนี้รัสเซียก็มาตั้งขีปนาวุธแล้วนะครับเพราะว่าขณะนี้นาโต้กับรัสเซียก็มีการเผชิญหน้ากันทางด้านการทหารกันนะฮะแล้วก็รัสเซียมีการเตรียมตัวทางด้านการทหาร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นดีกรีนะคุณวัชราในขั้นผมบอกเลยนะขั้นสูงสุดเลยนะครับเพราะว่าบน
ค่ะ
sanction ผมทางด้านการเงินแบบนี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าทางด้านโลกตะวันตกเนี่ยกำลังเพลี่ยงพล้ำทางด้านการเงิน
ค่ะ ค่ะ
ในเมื่อเพลี่ยงพล้ำทางด้านการเงินก็อาจจะมาหาเรื่องรัสเซียหรือว่าประเทศเกิดใหม่อย่างจีนหรือว่าอินเดียเนี่ยทางด้านมาตรการทางด้านการทหารขึ้นมาแทนนะครับ
ค่ะ คือตอนนี้เรียกว่ายังอาจจะยังไม่เผชิญหน้ากันตรงๆทางด้านการทหารแต่ว่าการเงินเนี่ยได้เผชิญหน้ากันแล้วแล้วก็ได้
ครับ อืม อืม
มีการที่จะต่อสู้กันว่าใครที่จะมีพลังมากกว่ากัน
อืมครับแล้วคุณวัชราถ้าเกิดมองเกมนี้นะครับ
ค่ะ
ช่วยผู้ฟังวิเคราะห์ต่อนิดหนึ่งว่าใครจะเพลี่ยงพล้ำทางด้านการเงินเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ถ้าดูสหภาพยุโรปนะฮะ กำลังจะทำ คิว อี หรือว่าพิมพ์เงิน
ค่ะ
เหมือนกับที่ทาง ยู เอส Federal Reserve ทำนะครับในการที่จะอุ้มระบบการเงินรวมทั้งอุ้ม สถานะภาพทางด้านการคลังของรัฐบาลยุโรปที่เจ๊งไปแล้วนะครับคือพิมพ์เงินออกมาซื้อบอนด์แต่เยอรมันขวางลำอยู่ก็เลยทำให้
ค่ะ
European Central Bank อาจจะทำอะไรไม่ได้เต็มที่นะครับ
ค่ะ เราเหลือเวลาสักหนึ่งนาทีคุณทนงคงต้องสรุปนะคะ
ส่วนสหรัฐอเมริกา ครับ ส่วนสหรัฐอเมริกาก็ทำไปเต็มที่แล้วตอนนี้ก็เหลืออยู่อย่างเดียวว่าจะประคองตลาดหุ้นอย่างไรเนี่ยไม่ให้แครชเพราะว่าทำสร้างฟองสบู่ลูกโป่งมาทางด้าน
ค่ะ
เอ่อมาเจ็ดปีแล้วแล้วก็
ค่ะ
ญี่ปุ่นก็อยู่ในภาวะที่อาเบโนมิกส์ล้มเหลวก็ไม่สามารถที่จะฟื้นได้ตกลง จี สาม เนี่ยตั้งรับทางด้านการเงินก็เลยมาบุกทางด้านรัสเซียมาทางด้านนี้แทนนะฮะแต่รัสเซียจีนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตั้งรับทางด้านการเงินค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับเพราะว่ารัสเซียเนี่ยมี
ค่ะ
surplus
ค่ะ
หรือว่ามีเกินดุลนะครับทางด้านเ,
อืม
เงินเงินไหลเข้าเพราะว่าขายน้ำมันได้แม้ว่าอเมริกาจับมือกับซาอุในการกดราคาน้ำมันก็ตามแล้วก็เพื่อซาอุยอมกดราคาน้ำมันอะไรได้เพราะว่าอเมริกาตอบแทนด้วยการถล่มซีเรียอ่าเพราะว่าซาอุไม่ชอบซีเรีย
ค่ะ เห็นว่าเดือนเห็นว่าเดือนหน้า
เพราะฉะนั้นเอง
จี ยี่สิบ ประชุมที่บริสเบนของออสเตรเลียนี่น่าจะสนุกนะคะ
ครับก็สนุกนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มาตรการที่สำคัญก็คือว่าจะทำอย่างไรจะดูแลระบบการเงินโลกถ้าเกิดแบงก์ใหญ่ too big to fail แบงก์เนี่ยถ้าล้มจะปล่อยให้ล้มอย่างไรโดยที่ไม่กระเทือนต่อระบบโลกครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ขอสรุปวันนี้แค่นี้เองนะครับพบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้นะครับทาง Nation Radio นะครับสำหรับรายการของเราโลกใหม่ New World ผมทนง ขันทองและคุณวัชราก็ขอลาก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย